สวัสดีครับเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ายต้นกล้าผักกันนะ เป็นผักคะน้านะ ผมอ่ะเนี่ยดินยังนุ่มเลยผมพรวนดินใช่ไหมแล้วก็โรยเมล็ดมันขึ้นมานิดหน่อย ฝนมันตก เมล็ดมันอ่ะจมลงไปมันจะขึ้นมาไม่กี่ต้นเอง เราจะย้ายมันใส่กระถางนะ มีเพื่อนๆถามว่าวิธีย้ายกล้าผักหรือว่าปลูกกล้าผักเนี่ยทำยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูนะไม่ยากง่ายๆก่อนอื่นเราก็ต้องมีดินนะมีกระถางนะ ดินนี่เตรียมมาแล้วนะดินเป็นดินหมักนะเพื่อนๆนะ ต้องขอโทษเรื่องสายหน่อยนะ เพราะว่าโทรศัพท์ เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับโทรศัพท์เราเนี่ย มันจะใช้ไร้สายไม่ได้เพราะเรายังโทรศัพท์เราโบราณอยู่ เราก็ใช้ดินหมักนะ เห็นนะครับ นี่ ร่วนมากๆเลยเนี่ย นี่ดูสีของดินนะเนี่ย วิธีเอาก้าผักลงนะเราก็ปุ๋ยหมักพืชสด ใส่ดินสักครึ่งกระถางนะนี่นะ ช้าๆชัดๆนะแล้วเพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะ อาจจะยังเข้าใจไม่หมดก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยถ้าได้ดูก็จะเข้าใจบ้าง ปุ๋ยหมักพืชสด จะหมดแล้วต้องทำบ่อยๆนะนี่ แล้วก็คลุกเคล้า เอาแค่ ครึ่ง กระถางก็พอนะเพราะต้นไม้เขายังเล็ก เดี๋ยวรอเขาโตแล้วเขาจะลงมากินปุ๋ยที่เราใส่ไว้นะ ใช้มือดีที่สุดนะเพื่อนๆนะ คลุกให้เข้ากันนะ ก็เอาดินใส่ให้เต็มง่ายๆเอง ไม่ยากนะ ร่วนมากเลยดินหมักดูสีของดินแล้วกันเพื่อนๆ มีทำไว้หลายกระถางแล้วนะตรงนั้น เดี๋ยว เอาต้นที่เราต้องการออกแล้วเดี๋ยวจะพรวนดินแล้วก็จะโรยใหม่รอบนึงดินยังนุ่มเลยตอนนี้แต่ว่ามันโดน ฝนนะมันทำให้เม็ดนะจมขึ้นไม่หมดไม่เหมือนนี้ขึ้นดีมากเลยไหมโรยเท่าไหร่ขึ้นเท่านั้นแต่นี่ขึ้น ไม่เต็มที่ เสียดายมันก็เสียดายเวลาแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ทำให้เพื่อนๆดู นี่นะ ได้แล้วเราค่อยรดน้ำ เราก็เลือก สักกระถางละ2ต้นนี่อยู่แถวนี้มีเยอะแยะเลยนี่ นี่นะ ดูต้นไหนที่มันใช้ได้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเจริญเติบโต เป็นแบบนี้ เอาสัก2ต้นนะเพื่อนๆนะ ง่ายๆนะไม่ยากนะดินหมักนะใช้ดินหมัก นี่ตรงนี้ก็มีเนี่ยใช้ได้หมดแหละพวกนี้เดี๋ยวเขา ถ้าเขาไม่ตายซะก่อนเขาก็จะโต ก็จะเป็นแบบนี้นะ อาจจะกระทบเทือนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ต้นเขายังเล็กถ้าต้นใหญ่จะลำบากหน่อย หลุดละหลุดละ นี่ น่าจะรอดนะ รากเขายังมีไม่เยอะถ้ารากเยอะพอไปกระเทือนปุ๊บ ตายเลย นี่แหละนี่ เห็นไหมเพื่อนๆนี่นะ สองต้นสองต้น คลิปเดินบอกไม่รู้นะเดี๋ยวขอดูคลิปนะไม่อยากจะเหยียบเลยโดนเหยียบโดนต้น เดินอยู่เดินอยู่มองเห็นนะ มันต้องเดินผ่านทางนี้ด้วยงั้นมันติดสาย เอ้ย นี่นะวิธีย้าย ต้นอ่อน ลงกระถาง ก็เอาใหม่เอาดินหมัก ใส่สักครึ่งกระถางนะ ยังไม่ต้องใส่เต็ม เพื่อเราจะได้ใส่ปุ๋ยหมักลงไป ปุ๋ยหมักนี่ยังแฉะอยู่แต่ก็ใช้ได้การที่ผักจะต้นใหญ่ๆเขาก็ต้องต้นเล็กๆก่อนนะเพื่อน เราดูแลเขาเดี๋ยวเขาพอเขาเริ่มตั้งตัวได้เราก็จะให้ปุ๋ยปลาหมัก ฝนทำท่าจะตกนะเพื่อนๆนะไม่รู้จะตกหรือเปล่า นะ เราก็หาแถวๆนี้นี่ยังมี น่าจะได้หลายกระถางอยู่นะดูนะไม่ยากนะนี่ ก็เอาช้อนที่เรากินข้าวเนี่ยเปิดหน้าดินขึ้นมา แล้วดูต้นไหนที่มันแข็งแรง นี่ต้นนี้น่าจะได้หนึ่งต้น มีอยู่ 2-3 ต้นแต่ต้นนี้น่าจะแข็งแรงหน่อยต้นเล็กเราไม่เอานะ รอดนะรอดนะไม่รอดก็ปลูกใหม่ นี่ใส่ไปหนึ่งต้นก่อน หาอีกนี่ตรงนี้มีอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะปลูกใหม่เดี๋ยวเราจะพรวนดิน นี่นะนี่แหละต้นเล็กๆนี้แหละ ถ้าเขาเริ่มโตนะแบบนี้ปั๊บเดียวกินไม่ทันเลยแต่รอบนี้เนี่ย หวาน นึกว่าจะได้แบบนี้นี่หวานนะได้ทีแรกนึกว่าจะไม่ได้กินนะกวางตุ้งนะดูดิ ทำเหมือนกันหวานเหมือนกันแต่ก็มันเจอฝนซะก่อนมันเลยนั่น ถ้าบทมันซ้ำกันก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมไม่ได้เขียนสคริปต์นะบางทีไปย้อนดูคลิปตัวเอง ช่วงต้นๆพูดไปแล้วหนึ่งรอบ ช่วงท้ายๆพูดซ้ำอีก ไม่รู้จังหวะจะได้ดูคลิปตัวเองแล้วก็เพื่อนๆก็ทักมาบอกเลยไปดูคลิปตัวเองพูดซ้ำแต่เราไม่ได้เขียนสคริปต์ไง เราก็ คิดได้ไงเราก็พูดไปอย่างนั้น แล้วไปดูคลิปตัวเองบ่อยๆก็ไม่ได้ด้วย AI มันรู้นะเดี๋ยวมัน เราจะติดเหลืองติดแดงอะไรพวกนี้ถ้าเราไปดูคลิปตัวเองบ่อยๆ ดีว่าเพื่อนๆบอกมา ถ้าเราจะดูในวิดีโอเรา มันก็ไม่มีเพราะว่าเราต้องลบทิ้งไปเรื่อยๆเครื่องเรามันเก็บข้อมูลได้ไม่เยอะ ถ้าเราไม่ลบวิดีโอที่เราอัดไว้ทิ้งนะ เดี๋ยวเวลาเราโหลดมันจะโหลดไม่ไป เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียตรงนี้ ข้อดีก็คือ ทำคลิปเสร็จพอโหลดวิดีโอเสร็จก็ลบคลิปไปเลยให้เหลือจะอยู่แต่ใน YouTube แต่พอเราเข้าไปดูใน YouTube บ่อยๆเดี๋ยว AI มันรู้ AI มันฉลาดนะ ขนาดมันเห็น แค่ ลำต้นของใบกระท่อมนิดเดียวยังติดเหลืองเลยเพื่อนๆคิดดูดิใบไม่เห็นใบนะอย่างสมมตินี่เป็นกระท่อมใช่ไหม เราไม่ให้มันเห็นใบนะกล้องจับไม่เห็นใบนะมันรู้ว่าเป็นกระท่อมเลยนะมันไม่ให้มันจะติดเหลืองไง AI มันฉลาดขนาดนั้นนะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันแต่นี่เป็นมะม่วงไม่เป็นไร แล้วพอเราลบคลิปหมดเราจะไปดูคลิปตัวเองบ่อยๆก็ไม่ได้ AI มันรู้อีก พี่น้องกันนามสกุลเดียวกันเข้าไปช่วยดูคลิปกันนำดูคลิปเลยนะ ก็ไม่ได้ AI มันก็รู้มันฉลาดจะตาย AI นี่สู้มันไม่ได้หรอก เราก็ต้องทำแบบนี้ธรรมชาติอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆ บางทีพูดแล้วมันจะวนมันจะซ้ำไง เพื่อนๆก็โปรดเข้าใจด้วยนะ อันไหนดีเพื่อนๆก็เอาไปใช้ ไม่ดีก็ผ่านนะ ผ่านไปเลยนะไม่ต้อง <laughs> วกมาต่อว่ากันนะเพื่อนๆนะ นี่เพาะอะไรเนี่ย ปลูกต้นอ่อนคะน้านะเราเพาะไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวจะพรวนดิน แล้วก็ แต่ก่อนจะพรวนเราก็ต้องเอาต้นไม้ออกก่อนเสียดายเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ย จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เราถึงต้องเอาเขาลงกระถาง เดี๋ยวนะเลือกต้นที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อยเสียดาย นี่ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนี่ นี่ถ้าฝนไม่ตกนะได้น่าจะใหญ่แล้วนี่ฝนตกจมไปหมดเลย เดี๋ยวปลูกใหม่ไม่เป็นไร ปลูกให้เพื่อนๆดูบ่อยๆนะ นี่ต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ น่าจะรอดนะ ถ้าเขาใหญ่มากๆมันจะปลูกยากแล้วรากเขาจะขาด พอรากขาดก็จะตาย เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะตรงนั้นนะทำไว้ 3-4 วันแล้วน่าจะรอดแล้วล่ะทำแบบเดียวกันนี่แหละ ไม่รู้ทำคลิปไปหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วเพื่อนๆ โอ๊ยนั่นแหละเรียบร้อยเลยเห็นไหมล้มละ ล้มละ นี่แหละตรงนี้ที่ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย ไม่ต้องใส่สายหน่อยเดี๋ยวจะถอดสายออกนะเพื่อนๆนะ ล้มไปแล้ว มีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆนะตอนนี้บางที มีเสียงยิงปืนไล่นกด้วยเพราะก็จะทำนากันอีกรอบหนึ่งแล้ว <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ ล้มอีกแล้วโทรศัพท์ ก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ นี่แหละเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะทำต่อมันก็ไม่มีอะไรยากนะ เอาดินหมักนี่เอาดินหมักเนี่ยใส่กระถางแล้วก็เอาต้นผักเนี่ยลงแล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำแล้วรอเขาโตพอถ้า เขาเริ่มโตปุ๊บให้ปุ๋ยปลาหมักเลย พอปุ๋ยปลาหมักเริ่มโตหน่อยให้ปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมักเดี๋ยวเขาจะโตเอาโตเอาเลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคนซ่อมรถปลูกผักนะ สถานการณ์มันไม่เอื้อมหน่อยนะโทรศัพท์เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มอย่างที่บอกเพื่อนๆนะถ้าเราจะเปลี่ยนใหม่เราต้องใช้เงิน 3-4 หมื่นนะเพื่อนๆก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่านะอันไหนที่มันดีก็มีประโยชน์ก็เอาไปนะไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สุขภาพดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆปลูกผักที่เรา กินผักที่เราปลูกเองมันจะไม่มีสารเคมีนะ มีเพื่อนๆบางคนบอกว่าใช้สารเคมีได้บ้างนิดหน่อยผสมผสานแต่ผมไม่เอาเลยเคมีอินทรีย์ 100% เลยนะแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับ